สวัสดีครับ MIT Integration Bee ต้องรู้ ในคลิปนี้แนะนำสูตรผลคูณของ sin x ส่วน x นะ sin x ส่วน x มีค่าเท่ากับ cos x ส่วน 2 คูณ cos x ส่วน 4 คูณ cos x ส่วน8นะคูณไปเรื่อยๆนะในรูปแบบผลคูณก็นะ product n ตั้งแต่ 1 ถึง infinite cos x ส่วน 2 ยกกำลัง n ให้ pn แทนข้อความ sin x ส่วน x มีค่าเท่ากับ 2กำลัง n ส่วน x คูณ sin x ส่วน 2กำลัง n คูณเนี่ย product i ตั้งแต่ 1 ถึง n cos x ส่วน 2 ยกกำลัง i จากเอกลักษณ์ตรีโกณเนี่ย sin x เขียนได้เป็น 2 sin x ส่วน 2 cos x ส่วน 2มันเอา x มาหารเนี่ยเทียบโครงสร้างแล้วนะ2กำลัง 1 ส่วน x sin x ส่วน 2กำลัง 1 cos x ส่วน 2กำลัง 1 เพราะฉะนั้น p 1เป็นจริง เรากำลังจะใช้อุปนัยเชิงคณิตศาสตร์แบบอ่อน อุปนัยเชิงคณิตศาสตร์แบบอ่อนนะไปดูได้ในคลิปหมายเลข 25 ต่อไปสมมุติว่า pk เป็นจริง ก็แปลว่า sin x ส่วน x เท่ากับ 2กำลัง k ส่วน x คูณ sin x ส่วน 2กำลัง k แล้วก็ผลคูณ i ตั้งแต่ 1 ถึง k cos x ส่วน 2 ยกกำลัง i เฉพาะพจน์นี้นะ มองเป็น 2 คูณ x ส่วน 2 ยกกำลัง k บวก 1 ถัดไปนะเฉพาะพจน์นี้ก็ใช้สูตรตรีโกณนะ sin 2เซตาเท่ากับ2 sin เซตา cos เซตา cos x ส่วน 2 ยกกำลัง k บวก 1 เข้าไปรวมในผลคูณตัวนี้แล้วเห็นไหมเมื่อกี้ 1 ถึง k ตอนนี้กลายเป็น 1 ถึง k บวก 1 2 ตัวนี้นะเข้ามารวมกับอันนี้ก็เป็น 2 ยกกำลัง k บวก 1 โครงสร้างขนาดนี้ก็แปลว่า pk บวก 1 เป็นจริง โดยหลักอุปนัยเชิงคณิตศาสตร์แบบอ่อนก็จะได้ว่า pn เป็นจริงทุกค่า n เพราะฉะนั้น sin x ส่วน x เท่ากับ 2 ยกกำลัง n ส่วน x คูณ sin x ส่วน 2กำลัง n คูณผลคูณ i ตั้งแต่ 1 ถึง n cos x ส่วน 2 ยกกำลัง i เราจะนำสูตรนี้ไปใช้ต่อละลิมิต n เข้าใกล้ infinite เนี่ยด้านนี้ก็ลิมิต n เข้าใกล้ infinite เฉพาะพจน์นี้นะเนี่ย2กำลัง n ส่วน x แล้วก็ sin x ส่วน 2กำลัง n โครงสร้างนี้นะย้าย 2กำลัง n ส่วน x ลงมาเป็นตัวหาร เมื่อ n เข้าใกล้ infinite ตัวนี้เข้าใกล้ 0 ตัวนี้เข้าใกล้ 0 ก็ใช้สูตรที่เรียนกันในวิชาแคลคูลัส1นะลิมิตตัวนี้ก็เลยมีค่าเป็น 1 ตัวนี้เป็นค่าคงตัวเมื่อเทียบกับตัว n ลิมิตค่าคงตัวเป็นค่าคงตัว นะเพราะฉะนั้นด้าน ซ้ายมือ sin x ส่วน x เหมือนเดิม ด้านขวามือพจน์นี้ มีค่าเป็น1นะส่วนพจน์นี้ก็คือผลคูณที่เราต้องการไง sin x ส่วน x สามารถเขียนได้เป็นผลคูณ i ตั้งแต่ 1 ถึง infinite cos x ส่วน 2 ยกกำลัง i นะในคลิปนี้ก็แนะนำสูตร 1 สูตร MIT Integration Bee นะก็สามารถนำสูตรนี้ไป ช่วยในการอินทิเกรตได้นะสนใจก็ติดตามได้ในคลิปต่อๆไป สวัสดีครับ